เราจะเริ่มต้นจากการทำข้าวซูชิก่อนนะคะ โดยใช้ข้าวญี่ปุ่น หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ใส่น้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม กดหุงให้สุกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมตัวน้ำคลุกนะคะ ก็ใช้เป็นน้ำส้มสายชู แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ทำให้ละลาย แล้วก็มาคลุก แล้วก็ตั้งพักไว้นะคะ อันนี้จะเป็นไข่แผ่นนะคะ ที่ม้วนด้วยเบคอนกับปูอัดนะคะ เราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อจะใช้เป็นหน้าซูชิค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าซูชิเหมือนกันนะคะ ใครอยากใส่อะไรใส่ได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่ชอบ เราจะมาเริ่มกันด้วยการใช้ขนมปังสาหร่ายแล้วก็ข้าวค่ะ ลงมือปั้นเลยค่ะ ก็เริ่มจากการทาเนยที่ขนมปังนะคะ แล้วก็ตามด้วยมายองเนสค่ะ ทาบางๆนะคะ ไม่ต้องหนา แล้วเราก็วางสาหร่ายลงไปค่ะ ทามายองเนสนิดนึง ข้าวจะได้ติดกับสาหร่ายได้ทั่วนะคะ แล้วก็เกลี่ยข้าวให้พอดีไม่ต้องหนานะคะ เพราะว่าถ้าหนาเนี่ยแป้งเจอข้าวก็จะกลายเป็นแบบเลี่ยนเกินไปค่ะ การหั่นเราหั่นเป็นชิ้นเล็กหน่อยก็จะดีนะคะ ลักษณะอย่างนี้คือถ้าทานชิ้นเล็กเนี่ยก็จะอร่อยแล้วก็ทานได้นานค่ะ แล้วก็จะตั้งพักไว้นะคะ ไว้สุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาใส่หน้ากัน ตัวนี้เราจะทำแบบม้วนค่ะ ม้วนเราจะมีสองอย่างคือม้วนแบบใส่ข้าวอย่างเดียว แล้วพอเราพันสาหร่ายแล้วเราจะมาหยอดหน้า กับอีกแบบนึงคือใส่ข้าวด้วยใส่ไส้ด้วย พอเราม้วนเสร็จก็แค่พันสาหร่าย แค่นั้นจบค่ะ ขั้นตอนเดียวกันคือทาเนยทามายองเนส วางสาหร่าย แล้วก็วางข้าว แต่ข้าวเราไม่เกลี่ยทั้งแผ่น เราจะทำเป็นเส้น เพราะเราจะม้วนนะคะ แล้วเราก็ใส่ไส้ตามชอบเลยค่ะ ใครอยากได้อะไรกี่อย่างก็เอาแบบพอดีที่เขาจะม้วนแล้วไม่แตกนะคะ แต่ถ้าแตกก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ายังไงก็ม้วนสาหร่ายยังไงก็อยู่ได้ค่ะ มัน มันจะไม่ปริไปกว่าเดิม ก่อน ก่อนเรา เราทำขนมปังเนี่ยลืมบอกไปนิดนึงว่าเราต้องกดขนมปังหน่อยนะคะ ไม่ต้องถึงกับรีดค่ะ เอามือกดกดกดตามในคลิปนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาหั่น หั่นนี้เราจะหั่นสามก็ได้สี่ก็ได้นะคะ สี่ก็ยังถือว่า เอ่อ ยังพันได้อยู่นะคะ แต่ในคลิปนี้หั่นสาม สาหร่ายที่พันให้ติดกันด้วยการแตะมายองเนสนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ พันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาหยอดหน้ากันนะคะ เรียงใส่จานก่อนเพื่อความสวยงาม ตัวหน้าซูชิเนี่ย ถ้าใครทำพวกแนวแซนด์วิชหรือขนมปังเนี่ย น่าจะใส่ได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วแต่เราจะดีไซน์ตัว ตัวนี้ไปยังไง เช่นเราใช้ซอสอะไร หรือว่าจะใช้ไส้อะไร คือมันกินแล้วมันจะออกไปแบบในแนวทางของมันหมดเลยอะค่ะ เช่น สมมุติว่าเราจะทำเป็นหน้าไข่กระทะ เราก็อาจจะมีไข่ดาว มีอะไรนิดหน่อยเล็กๆชิ้นเล็กๆวาง เพราะว่าตัวเนี้ยเราทามายองเนสที่ตัวขนมปังยังไงไส้ข้างบนก็ติดอยู่แล้วค่ะ แล้วการโรยหน้าเนี่ยเราสามารถโรยได้ทั้งสาหร่ายป่น งา กระเทียมเจียว หรือจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ที่ที่แบบเป็นไส้ที่แซนด์วิชที่เราทำอะค่ะ แต่เอามาดีไซน์ให้มันอยู่บนขนมปังโดยมีข้าวซูชิอยู่ข้างใน ตัวนี้สร้างสรรค์ไปได้หลายอย่างมากเลยนะคะ แต่ในคลิปนี้พอดีไส้ที่หน้าที่มีอยู่มันไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็อาจจะทำไม่ได้หลากหลายมากเท่าที่ควร แต่ก็ทำเป็นไกด์ไลน์นะคะ ทำออกมาแล้วจะดูสวยดูน่าทานมากเลยนะคะ คราวนี้เราจะมาบรรจุกล่องกันค่ะ อันนี้โรยสาหร่ายก่อนนะคะ สาหร่ายป่น เวลาเราทานเราจะทานจิ้มโชยุนะคะ กับวาซาบิ แต่โชยุเนี่ยเราไม่ต้องจิ้มเยอะนะคะ เพราะว่าขนมปังมันดูดน้ำเยอะค่ะ โชยุหาซื้อได้ตามห้างนะคะ ตัววาซาบิก็เหมือนกัน ก็จะมีเป็นวาซาบิสดกับวาซาบิแบบเป็นผงที่เรามาละลายน้ำค่ะ ก็แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะคะ พอใส่กล่องไปมันก็จะเพิ่มความน่าทานมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ถ้าเรายังไม่ทานเก็บตู้เย็นทัน พรุ่งนี้ก็ยังได้ค่ะ ไม่เสียค่ะ มีส้อมอันเดียวค่ะ หรือไม่ก็ตะเกียบนะคะ ทานง่ายมาก จะเหมือนคอนโดเลยค่ะ ถ้าบางคนอยากจะดัดแปลงโดยการซ้อนสามก็ก็ได้นะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ